รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเห็นอะไร คุณผู้ชมอาจจะเห็นถาดไข่ธรรมดาธรรมดาถาดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ถาดไข่ธรรมดานะครับ แต่คือถาดไข่อัจฉริยะที่สามารถบอกเราได้ว่าถึงเวลาที่เราควรจะซื้อไข่ใหม่หรือยัง หรือว่าไข่ฟองไหนเก่าเกินไปแล้ว แล้วมันบอกเราผ่านทางสมาร์ทโฟน อุปกรณ์อัจฉริยะแบบนี้กำลังออกสู่ท้องตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Internet of Things สิ่งของคุยกันกำลังมา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะการที่สิ่งของจะคุยกันเองเพื่อรับใช้เราตามที่เราต้องการนั้นกำลังเป็นเทรนด์สำคัญ ลองนึกภาพโลกแห่งอนาคตดูสิครับ ว่าถ้าสิ่งของต่างๆเหล่านี้มันคุยกันได้เอง เช่นว่าของในตู้เย็นหมด ตู้เย็นก็สั่งอาหารจากซูเปอร์ แล้วซูเปอร์ก็จัดส่งของมาถึงหน้าบ้านคุณได้โดยที่ไม่ต้องมีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย ชีวิตเราจะสะดวกสบายแค่ไหน เรื่องแบบนี้ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า Internet of Things ครับโดย Things ก็คือสิ่งของต่างๆที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เมื่อพูดถึง Internet of Things หรือว่าสิ่งของคุยกันเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนอกจากถาดไข่อัจฉริยะแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นในปัจจุบันถ้าเราต้องการวิ่งแล้วก็วัดสถิติของเราเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อวัดสถิติดังกล่าว แต่ว่าในอนาคตเนี่ยรองเท้าวิ่งนะครับอาจจะมีชิปคอมพิวเตอร์ฝังอยู่นะครับเพื่อที่จะคอยนับจำนวนก้าวแล้วก็คอยวัดความเร็วในการวิ่งของเรา เพื่อให้เรานำไปประมวลผลแล้วก็ปรับปรุงการวิ่งของเราให้ดีขึ้นในอนาคต หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าครับในอนาคตเสื้อผ้าอาจจะมีชิปคอมพิวเตอร์ติดอยู่เพื่อคอยวัดอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็จังหวะการเต้นของหัวใจ เพื่อดูว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอยู่หรือเปล่า แต่คำถามที่สำคัญก็คือแล้ว Internet of Things เกิดขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเรื่องนี้เราไปคุยกับผู้รู้กันครับ
คำว่า Internet of Things นะคะก็ในเมืองไทยเนี่ยก็ยังไม่มีใครให้คำจำกัดความไว้ชัดๆนะคะแต่ว่าในความหมายที่เรามักจะได้ยินเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อของสรรพสิ่ง การเชื่อมต่อในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถสื่อสารกันเชื่อมโยงกันเองเป็นเครือข่ายนะคะพูดคุยกันได้มีปฏิสัมพันธ์กันได้ค่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเซตของเทคโนโลยีอันหนึ่งซึ่งข้างในมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง
Internet of Things นะมันก็ประกอบด้วยทั้งส่วนของเซ็นเซอร์นะคะที่จะทำให้เรารับรู้สภาพแวดล้อม รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ที่บอกว่าทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสื่อสารกันเองได้ก็ต้องประกอบด้วยส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วก็มีเรื่องของการสื่อสารข้อมูลเนี่ยจะต้องสื่อสารเข้าไปในในอินเทอร์เน็ตแล้วก็คุยกันได้นะคะก็หลักๆก็มีสาม สามส่วนนี้ค่ะ
เทคโนโลยีหนึ่งที่ช่วยให้สิ่งของคุยกันได้ง่าย เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี ซึ่งพัฒนามาจากการติดบาร์โค้ดแบบง่ายๆ อาร์ เอฟ ไอ ดี คือการติดป้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ตรวจวัดหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพแวดล้อมต่างๆอยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น ในไทยเราสามารถสร้างป้ายชื่อที่มีระบบบันทึกอุณหภูมิได้ จึงนำไปใช้ในการส่งออกอาหารเยือกแข็งได้ โดยที่ป้ายนี้จะบอกนะครับว่าระหว่างการเดินทางอาหารดังกล่าวมีอุณหภูมิเท่าไรบ้าง อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ Internet of Things เนี่ยเกิดขึ้นได้จริง
สิ่งที่ทำให้ Internet of Things เนี่ยมาแรงก็คือเนื่องมาจากเซ็นเซอร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ต่างๆนะคะมันมีราคาถูกลงมาก อีกอย่างฮาร์ดแวร์ต่างๆก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะประมวลผลได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นต้นทุนที่จะเอามาทำอุปกรณ์ แล้วก็ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้จริงเนี่ยต้นทุนมันจะต่ำลงเยอะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการสื่อสาร เราก็พบว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทั้ง Wi-Fi และ สามจี เนี่ยเราเข้าถึงได้แทบจะทุกหนทุกแห่งเลย องค์ประกอบเหล่านี้ค่ะทั้งการสื่อสารทั้งเรื่องฮาร์ดแวร์ทำมันมาประจวบเหมาะกันทำให้ตอนนี้เทคโนโลยีนี้มันเป็นไปได้จริง แล้วก็มีมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นจริงแล้ว ปัจจุบันเนี่ยทีวีก็มีสมาร์ททีวีที่บอกว่าต่ออินเทอร์เน็ตได้ทีนี้ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ใช่แค่ต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อเข้าไปดู YouTube แล้วคำว่า Internet of Things เนี่ยมันจะมากไปกว่านั้นก็คือทีวีมันอาจจะต้องคุยกับอุปกรณ์อื่นในบ้านของเราได้
อืม
เช่น เครื่องต้มกาแฟ เราต้มกาแฟไว้กาแฟเสร็จส่งข้อความมาปรากฏบนจอทีวีบอกว่ากาแฟของคุณเสร็จแล้วนะ หรือคุยไปกับเครื่องซักผ้าบอกว่าตอนนี้ได้เวลาไปเอาผ้าไปตากแล้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการที่อุปกรณ์มันคุยกันเองละไม่ได้มาคุยปฏิสัมพันธ์กับคนอย่างเดียว
อืม อย่างอุปกรณ์สองอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Internet of Things สองอย่างนี้มันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงครับผม
ก็ตัวอย่างแรกเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นถาดไข่อัจฉริยะนะคะก็คือถาดไข่ที่บอกเราได้ว่าณขณะนี้ในตู้เย็นเราเนี่ยเหลือไข่กี่ฟอง
อืม
ไข่ฟองไหนหมดอายุหรือยังนะคะ ฟองไหนควรจะเอามาใช้ก่อนใช้หลังนะคะ ถ้าเกิดไข่หมดนะคะ ก็มีข้อความแจ้งเตือนมาทางสมาร์ทโฟน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเซ็นเซอร์อเนกประสงค์ มีทั้ง เซ็นเซอร์แสง เซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ เซ็นเซอร์การเคลื่อนไหว สาเหตุที่เป็นเซ็นเซอร์อเนกประสงค์ก็คือเขาก็บอกว่าคุณสามารถเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ เพื่อใช้งานยังไงก็ได้ที่คุณอยากใช้ เช่นเราจะวางไว้ในห้องนั่งเล่น
ครับ
เพื่อที่จะวัดอุณหภูมินะคะเวลา
อืม
เราจำไม่ได้ว่าเราเปิดแอร์ทิ้งไว้หรือเปล่า หรือว่าเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหว เช่นว่าเอาไปวางไว้บนเครื่องซักผ้านะคะเครื่องซักผ้ามันหยุดก็เราสามารถเขียนโปรแกรมให้มันแจ้งเตือนมาที่มือถือเรา
อืม
เพื่อให้เราทราบว่าตอนนี้ผ้าซักเสร็จแล้วให้ลุกออกเอาไปตาก
อืม ครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเพียง เจ็ดสิบ ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวนดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสามร้อย ล้านคน และมีการประมาณการนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนนี้จะเพิ่มขึ้นสูงถึงเป็น ห้าพันห้าร้อย ล้านคน หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกทั้งหมด นั่นแปลว่าจะเกิดข้อมูลข่าวสารมากมายมหาศาล และการติดต่อสื่อสารกันระหว่างมนุษย์ หรือระหว่างสิ่งของจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างคาดไม่ถึง ในอีก ห้า ปี คาดการณ์กันว่าจะมีสิ่งของกว่าหมื่นล้านชิ้นที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ เรียกว่าเพิ่มจำนวนขึ้นถึงกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นั่นจะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ที่ตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับ คุณเห็นอะไร ถูกต้องแล้วครับ คุณผู้ชมมองไม่เห็นอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าในโลกอนาคตนั้นการติดต่อสื่อสารจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมองไม่เห็น แต่ว่าภายใต้ท้องฟ้าที่ดูโล่งๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีข้อมูลข่าวสารวิ่งไปมามากเป็นหลายร้อยหรือหลายพันเมกะไบต์ก็เป็นได้ และในโลกอนาคตเนี่ยการติดต่อสื่อสารระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเอง อาจจะไม่มากเท่ากับการติดต่อสื่อสารระหว่างสิ่งของด้วยกันก็เป็นได้ ว่ากันว่าภายในปี สองพันยี่สิบ ตลาดสินค้า Internet of Things จะมีมูลค่าสูงระดับ สิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ มันจะแทรกซึมอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่รถยนต์ โทรศัพท์ โทรทัศน์ แอร์ ครัว ห้องน้ำ โดยส่งผ่านข้อมูล เก็บข้อมูลการใช้งาน และวิเคราะห์เพื่อปรับเปลี่ยนการทำงานให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้มากที่สุด หลายคนอาจจะบอกนะครับว่าเทรนด์นี้เป็นเรื่องไฮเทค เป็นเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่จะมาถึงประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดอย่างนั้นก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไม่จริงเลย ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผู้ประกอบการชาวไทยรายหนึ่งที่ใช้ Internet of Things มาเพื่อสร้าง product ของตัวเอง เป็นเสื่อโยคะอัจฉริยะที่มีชื่อว่า Smart Mat แต่ว่าจะอัจฉริยะยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับ
Smart Mat เป็น Smart โยคะ จริงๆ Smart Mat เป็น Product ที่ค่อนข้างใหม่ ยังไม่เคยมีใครทำแผ่นโยคะที่มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน ส่วนหนึ่งที่ทำให้เทคโนโลยีมัน success คือเรื่องการ integrate เข้ากับชีวิตของคน เพราะฉะนั้นตัว Smart Mat Concept แรกที่เรามองก็คือเป็น Product ที่มาทดแทนแผ่นโยคะเดิม โดยการเพิ่มเทคโนโลยีของการ tracking หรือว่าไปจนถึงการเรียนรู้วิธีการเล่นโยคะ
อันนี้ก็คือตัว Smart Mat แต่ว่ายังเป็น
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรากำลังพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อวิเคราะห์ balance วิเคราะห์มือ
ครับ
วิเคราะห์ก้น วิเคราะห์เท้า
อ๋อ เป็นรูปเท้าขึ้นมาเลย
เนี่ยครับหลังจากแผ่นทำแผ่นนี้ก็เริ่มรู้ว่าเท้าแต่ละคนมันต่างกันเยอะ
อืม แผ่นโยคะธรรมดาเนี่ยติดเซ็นเซอร์แล้วมันทำให้ชีวิตของคนเล่นโยคะดีขึ้นยังไงครับ
จริงๆกลุ่ม target เราครับเป็นกลุ่มที่อาจจะลองเล่นโยคะมาแล้วแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นหรือว่าอยากมีอาจารย์สอนเขาก็สามารถซื้อตัว Smart Mat พร้อมกับบทเรียนอยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชันไปเรียนโยคะเองได้ในบ้านมันก็จะมีความสะดวกสบายไม่จำเป็นต้องเดินทางแบกแผ่นโยคะไปเรียนตามที่ต่างๆ
ครับ
แต่จะโดนพวกโยคะแซวหรือว่า
ใช่ต้องนั่นแหละครับคือทำผิดแน่ๆ ทำไมผมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
สำหรับกลุ่มที่ชำนาญแล้วเรา offer เรื่องของ tracking แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราเล่นโยคะเราก็จะรู้แค่เราเล่นกี่ชั่วโมงหรือเล่นอะไรบ้าง
อืม
tracking ในที่นี้ที่ที่เสือสามารถทำได้คือเรื่องของของ routine ที่เราเล่นหรือว่าระยะเวลาในการเล่นเป็นต้น
Smart Mat นั้นรับรู้ได้ว่าผู้ใช้ได้จัดท่าทางร่างกาย และถ่ายน้ำหนักลงสู่จุดต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ โดยอาศัยเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกดจากน้ำหนักของผู้ใช้ทำให้รู้ได้นะครับว่าตำแหน่งของมือ เท้า หรือส่วนอื่นๆของร่างกายของผู้ใช้ อยู่ณจุดใด น้ำหนักตรงจุดไหนมีมากน้อยอย่างไร แล้วมันก็จะคุยกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเพื่อให้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตแนะนำผู้เล่นแบบเรียลไทม์ทำให้เล่นโยคะได้ดีขึ้น
โอ้ได้ยินเสียงกระดูก ไม่ก็กางเกงสองอย่าง
ทราบมาว่า Smart Mat นี่ใช้วิธีการหาเงินทุนแบบไม่ใช่การไปขอเงินจากที่ใดที่หนึ่ง
อ่าใช่ครับ ผมลง crowdfunding ครั้งแรก
อืม
ผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ช่วยพัฒนาตัวเทคโนโลยีขึ้นมา ขั้นตอนการระดมทุนเราเราเริ่มจากการที่เราหาตัวเซ็นเซอร์ที่เราจะมาใช้ใน mat ก็พบว่าในโลกนี้ยังไม่เคยมีใครทำเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ละเอียดขนาดนี้มาก่อน
อืม
ก็เลยเริ่มจากการวิจัยเรื่องเซ็นเซอร์ก่อน จนเกิด working prototype ใช้เวลาประมาณ หก เดือน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นพอเรา prove feasibility ได้เราก็ลง crowdfunding ครับผม
เราพัฒนา product ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเราจะมีวิธีทำให้คนทั่วโลกสนใจ product เรายังไง
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นตัวคอนเซปต์ของ Product แต่ว่าถ้าถ้าเราเคยได้ยินมาคือ idea is cheap
อืม
จริงๆไอเดียมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Product แล้วก็หลายๆ สตาร์ทอัพสุดท้ายไม่ได้ทำไอเดียแรกที่ตัวเองทำผมว่าเรื่องของของไอเดียคือส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นเรื่องเรื่องที่จะเป็น initial push เป็น push แรกๆ ที่จะทำให้ Product เรามีคนสนใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็รวมถึงการลง crowdfunding การการทำสื่อคนไทยเรามักจะมี barrier เรื่องภาษา
ครับ
ที่ทั่วโลกเขาจะใช้ภาษาอังกฤษกัน ก็ทำให้เราส่วนหนึ่งคือเขาเข้าไม่ถึงสื่อ ถ้าเรามี Product ที่ทำไอเดียมาดี
ครับ
มี working prototype สามารถ prove ได้ว่าเราทำได้จริง รวมถึงขั้นตอนการผลิตด้วย สามารถผลิตได้จริง ผมเชื่อว่าสื่อต่างประเทศก็ก็ยังไงก็ต้องสนใจ Product ที่เกิดจากประเทศไทย
ในตลาดของ Connected Device หรือว่า Internet of Things เนี่ยผู้ประกอบการรายย่อยมีวิธีแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆทั่วโลกยังไงบ้าง
หลักๆที่เป็น barrier ใหญ่ที่ผ่านมาคือเรื่องของเงินทุนใช่ไหมฮะ แต่ทุกวันนี้เรามีเรื่อง crowdfunding เข้ามาเกี่ยวข้อง เรามีเทคโนโลยีที่เป็น open standard มากขึ้น ทำให้คนเนี่ยสามารถ innovation มันต่ำลงครับ รวมถึงเรื่องของ maker movement ด้วย maker movement ก็มีบทบาทในการพัฒนา innovation ระดับ early stage ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันทำให้หลาย ๆ เทคโนโลยีที่แต่ก่อน อย่างเช่น ทรี ดี printing ที่เรายังเคยเคยเข้าไม่ถึงสามารถใช้งานได้ พวกนี้ก็จะเป็นส่วนขององค์ประกอบต่าง ๆ ที่ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยที่สนใจเรื่อง Internet of Things สามารถเข้าถึงง่ายขึ้นครับผม
พอลง crowdfunding แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับค่อนข้างดีครับ เรา hit goal ภายในวันเดียว
Goal ที่ตั้งไว้คือเท่าไหร่นะครับ
goal ที่ตั้งไว้ตอนแรก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญ
โอ้ครับก็ประมาณ
ครับผม
สามล้านกว่าบาทครับอืมจุดแข็งของการพัฒนา
สามล้านกว่าใช่ครับ
Product ลักษณะนี้ในประเทศไทยคืออะไรครับ
ผมว่าหลาย ๆ เรื่อง human resource ด้าน tech เราค่อนข้างแข็ง เรื่องดีไซน์จริงๆ เรื่อง styling เราค่อนข้างแข็ง แม้กระทั่งเรื่องผลิต อย่างเรื่องซิลิโคนบ้านเราก็แข็ง พลาสติกบ้านเราก็โอเค ก็ผมว่าจริง ๆ บ้านเรามีองค์ประกอบหลายอย่างที่มันค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ผมว่าสิ่งที่น่าจะขาดไปคือเรื่อง community ทุกวันนี้ถ้าเรามีไอเดียไอเดียหนึ่งแล้วเราอยากให้ผู้ผลิตผลิตให้เนี่ย สมมติคุณแชมป์อยากฉีดพลาสติก เรายังคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะเราต้องไปคุยกับใคร เราต้องเริ่มยังไง ผมว่าเรื่องเรื่อง resource เรื่อง community ที่จะมาช่วยส่งเสริมเรื่องพวกนี้ครับยังค่อนข้างขาดอยู่ แต่คิดว่าไม่นาน เพราะว่าด้วย maker community ในบ้านเรากำลังเติบโตอยู่ น่าจะมี resource พวกนี้มาแชร์กันมาทำให้คนรู้จักมากขึ้นครับ ก็จะทำให้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันค่อย ๆ มาประกอบกันครับผม
มีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจที่จะทำในฐานะผู้ประกอบการบ้าง
หมวดที่น่าสนใจ เช่น medical device หรือว่า personal tracking ยกตัวอย่าง Fitbit ที่เรามักจะเห็นคนที่เป็น techie ชอบใส่กัน ก็เป็น product ที่เข้าถึงชีวิตประจำวัน ถ้าในมุมของผู้ประกอบการแล้ว product อะไรที่น่าสนใจผมยังมองว่าเป็น consumer electronic product ที่ที่เหมาะกับ consumer consumer ทั่วไป เพราะว่าตลาดก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น
ในอนาคตเราคิดว่า Internet of Things จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนไปยังไงบ้าง
จริงๆ เรื่องนี้มันค่อนข้าง unpredictable แต่ว่าผมคิดว่าในเรื่องของความสะดวกสบายในอนาคต ผมเชื่อว่า Internet of Things จะมาช่วยสร้างความสะดวกสบาย เรื่องของ integration ของเทคโนโลยีกับไลฟ์สไตล์ของคน ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เราน่าจะเห็นได้ชัดมากขึ้น เทคโนโลยีจะมีบทบาท อาจจะถึงขั้นมากำหนดไลฟ์สไตล์ของเราได้ Barrier ในการเข้าถึงเทคโนโลยี จากเดิมที่เราต้องรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เรื่องกว่าจะใช้ Facebook ได้ ปัจจุบันใคร ๆ ก็สามารถเล่น Facebook ได้ ใคร ๆ ก็สามารถเล่น ไลน์ ได้ เรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นสำหรับ Internet of Things
บางคนบอกว่าพออุปกรณ์ต่างๆมันคุยกันแล้วเนี่ยมันทำงานให้เราหมดเนี่ยสุดท้ายเราจะกลายเป็นแบบตัวขี้เกียจที่เอ้ยไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องอะไรแล้วก็ทุกอย่างทำให้เราหมดนี้หรือเปล่า
ครับ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ผมเรียกว่าสะดวกสบายดีกว่า
เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปดูเทคโนโลยี Internet of Things ที่ใกล้กับตัวเรามากขึ้นกันครับคุณเห็นอะไร คุณอาจจะเห็นรถยนต์ธรรมดาธรรมดาที่จอดเรียงรายอยู่นะครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในอนาคตเนี่ยรถยนต์ธรรมดาธรรมดาเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า connected car คือเป็นรถยนต์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สามารถสื่อสารกับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย อย่างเช่น สามารถติดต่อสื่อสารกับโทรศัพท์มือถือของเรา เพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆ ไปแสดงบนจอภาพหรือว่าหน้าปัดของรถยนต์ หรือถ้ามีน้ำมันหกลงบนถนนเนี่ยรถยนต์ก็จะสามารถตรวจสอบ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมการจราจร เพื่อที่จะบอกให้รถคันอื่นขับอย่างระมัดระวังได้ด้วย เรียกว่าสามารถคุยกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยรถยนต์ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะคุยกับสิ่งของอื่นๆ มากที่สุดหรอกนะครับ เพราะว่าสถานที่ที่จะเกิด Internet of Things มากที่สุดก็คือบ้านของเรานั่นเอง Smart Home ก็คือบ้านอัจฉริยะที่อุปกรณ์ภายในบ้านสามารถพูดคุยกันเองได้ อย่างเช่น มีการตรวจจับคนที่เข้าออกบ้าน การสั่งล็อกประตูผ่านระบบอัตโนมัติ การควบคุมดูแลระบบน้ำและไฟฟ้าของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน ระบบควบคุมอุณหภูมิของบ้าน หรือระบบความบันเทิงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทำให้อุปกรณ์ภายในบ้านสามารถคุยกันเองได้ และคุยกับโลกภายนอกได้ด้วยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าที่บ้านของเรามีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ อย่างพวกนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้บ้านของเราเป็นบ้านที่ smart ขึ้นมาได้ เรื่องนี้ก็ต้องวกกลับไปคุยกับผู้รู้จาก เน็กเทค อีกรอบครับ เพราะว่าผมรู้มาว่าที่ เน็กเทค เนี่ยเขากำลังพัฒนาโครงการที่ทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆของเราฉลาดขึ้นมาได้อย่างอุปกรณ์ตัวนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่ามันทำให้บ้านของเราเป็น smart home ขึ้นมาได้ มันทำงานยังไงครับผม
เพียงแค่เอาอุปกรณ์ของเราเนี่ยคะที่เราเรียกว่า Cloud Remote Control เนี่ยวางไว้ในห้องนั่งเล่น แล้วก็เราสั่งควบคุมมันผ่านสมาร์ทโฟนนะคะคำสั่งจากสมาร์ทโฟนก็จะเข้ามาถึงอุปกรณ์ตัวนี้แม้ว่าเราจะอยู่นอกบ้านนะคะแล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านของเราอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ สิ่งที่ควบคุมได้อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยนะคะที่ใช้รีโมทคอนโทรลเช่นทีวี
อืม
เครื่องฟอกอากาศ เครื่องเล่น ดี วี ดี เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการเปิดทีวีให้ดูนะคะก็ใช้จากแอปพลิเคชันของเรานะคะก็สั่งปุ่ม
ครับผม อืม
power นะคะ มันก็จะส่งสัญญาณไปยังทีวีนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ เราสามารถปรับเสียงนะคะได้เช่นปิดเสียงไปเลยนะคะ
ครับ
เปิดเสียง
อืม
เพิ่มลดเสียงได้นะคะ ก็ใช้มันเหมือนเสมือนกับเป็นรีโมทคอนโทรลของเราได้เลย
แต่ทั้งหมดสามารถสั่งได้ด้วยแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเพียงแอปพลิเคชันเดียว
ใช่ค่ะซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้เราสามารถใช้ผ่าน สามจี นะคะ ในขณะที่อุปกรณ์ตัวนี้ที่อยู่ในบ้านเราก็ผ่าน Wi-Fi ของเราอยู่คนละเครือข่ายกันก็ใช้ได้เลย
ครับ
ในอนาคตเราสามารถผูกเงื่อนไขต่างๆ เช่นผูกเข้ากับเซ็นเซอร์ในโทรศัพท์มือถือของเราจะรู้ว่าขณะนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนใช่ไหมคะ เราอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าอีก
อืม
ห้า กิโลเมตรก่อนจะถึงบ้านให้มันเปิดแอร์ทิ้งไว้ก็ได้
อื ม
หรือบางกรณีเราคิดว่าเออเราเราลืมปิดแอร์พอเราออกจากบ้านไปแล้ว เราอาจจะใช้แอปพลิเคชันนี้สั่งมาปิดแอร์
ถ้าสมมติว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีรีโมทเลยอย่างเช่นพัดลมตรงนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเหรอครับ
อืม ใช่ค่ะ ในอุปกรณ์ของเราเนี่ยค่ะสามารถสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุได้นะคะ ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เราสื่อสารกับพัดลมตัวนี้ด้วยคลื่นวิทยุได้ เพราะฉะนั้นแอปของเรานะคะก็สามารถคุยได้นะคะ เปิด
ครับจริงๆ
ค่ะ
คือมันไม่ได้ควบคุมไปที่พัดลมใช่ไหมครับ
ค่ะ มันเป็นการควบคุมไปที่ตัวปลั๊กไฟค่ะ ซึ่งปลั๊กไฟเนี่ยควบคุมด้วยสัญญาณคลื่นวิทยุอีกทีหนึ่ง
งั้นเท่ากับว่าสมมติว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์แบบนี้มาติดที่บ้าน อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของเราก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงไม่คิดพัฒนาเป็นสมาร์ททีวี smart air conditioner หรือว่าอื่นๆไปเลยแทนที่เราจะทำตัวควบคุมตรงกลางขึ้นมา
ความเชี่ยวชาญของ เน็กเทค เราเนี่ยก็อยู่ในส่วนของเครือข่ายการสื่อสารนะคะ แล้วก็ระบบ Cloud Computing เราก็มองว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าเราจะใช้ช่องทางการสื่อสาร แล้วก็ระบบ Cloud Computing มาช่วยให้ผู้ใช้ที่มีอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาในบ้านเนี่ยค่ะที่มี Remote Control เนี่ยก็สามารถดัดแปลงให้ห้องนั่งเล่นเก่าๆของเราเนี่ยกลายเป็น smart home ขึ้นมาได้ทันที โดยใช้อุปกรณ์เสริมของเรา แล้วก็ช่องทางการสื่อสารของเรา
ครับ อุปสรรคของการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆที่อยู่ใน Internet of Things เนี่ยคืออะไรครับ
ตอนนี้นะคะอุปสรรคหรืออาจจะเป็นกลายเป็นโอกาสก็ได้นะคะก็คือเรื่องของมาตรฐานทั่วโลกเนี่ยก็มีความพยายามที่จะจัดทำมาตรฐานของการสื่อสารนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันจะคุยกันได้มันต้องเหมือนกับพูดภาษาเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างทำอุปกรณ์ของตัวเองเช่นอุปกรณ์ของยี่ห้อหนึ่งก็จะคุยกันได้กับอุปกรณ์ของยี่ห้อนั้นๆทำยังไงที่อุปกรณ์ของยี่ห้อนี้สามารถคุยกับอุปกรณ์ของยี่ห้ออื่นๆและก็คุยกันได้เป็นโครงข่ายเลยอย่างเงี้ยค่ะต่างประเทศก็มีความพยายามที่จะสร้างมาตรฐานขึ้นมามีตอนนี้ก็มีหลายมาตรฐานมากซึ่งมันก็แข่งกันอยู่
ครับ
ถ้าเรามองให้มันเป็นโอกาสก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่มีใครที่เป็นผู้นำอย่างโดดเด่นนะคะคนไทยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเล่นแล้วก็ อาจจะสร้างมาตรฐานของเราเองให้มาเป็นที่ยอมรับในทั่วโลกก็ได้
อาจารย์มองโอกาสในอนาคตของตลาดของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ Internet of Things ยังไงบ้างครับผม
ก็มองว่าตลาดในส่วนของ Internet of Things นะคะยังสามารถเติบโตได้อีกมากเลยนะคะเพราะว่าผู้เล่นในในในส่วนนี้ยังน้อยอยู่มากนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างนวัตกรรมหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้นะคะขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเลย
เมื่อสิ่งของคุยกันได้เอง สิ่งที่ตามมาก็คือสินค้าและก็บริการใหม่ๆ ทั้งจากบริษัทใหญ่และก็บริษัทเล็กที่เป็นสตาร์ทอัพที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เล็งเห็นความต้องการใหม่ๆในตลาดนี้นะครับ นี่คือการทำให้สิ่งของรู้จักคุยกันได้ดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งบางทีอาจจะดีกว่าการที่มนุษย์ผู้มีความคิดความเชื่อแตกต่างกันอย่างพวกเราจะเข้าใจกันได้ดีซะอีก มีการประมาณการนะครับว่าปัจจุบันมีสิ่งของที่รู้จักเปิดปากพูดเป็นครั้งแรกมากถึง แปดสิบ ชิ้นต่อวินาที และในปี สองพันยี่สิบ สถิตินี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ชิ้นต่อวินาที นี่คือโลกใบใหม่ที่แสนมหัศจรรย์นะครับ สิ่งของคุยกันกำลังมา หลายคนเห็นโลกใบใหม่นี้แล้ว แล้วก็กำลังพัฒนาสิ่งใหม่เพื่อรองรับการมาถึงของมันในอนาคต คุณล่ะ เห็นหรือเปล่า?